สรุปพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ โดยผมผอ.หนุ่มนะครับ เรามาดูสรุปพระราชกฤษฎีกานะครับว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก กันนะครับ ประเด็นแรกนะครับผู้รักษาการก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับ พระราชกฤษฎีกานี้ให้ไว้ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช้บังคับในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ มี แปด หมวดนะครับข้อมูลที่ควรทราบนะครับ ส่วนราชการหมายถึงส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม หน่วยงานรัฐ แต่จะไม่รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ รัฐวิสาหกิจจะหมายถึงรัฐวิสาหกิจที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกานะครับ ส่วนข้าราชการจะหมายความรวมถึงพนักงานลูกจ้าง ผู้ปฏิบัติในส่วนราชการนั้นๆนะครับ เรามาดูในหมวดที่หนึ่งนะครับ การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีได้แก่ การบริหารให้บรรลุเป้าหมาย ดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกคือประโยชน์สุขของประชาชน สอง เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจรัฐ สาม ความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ สี่ ลดขั้นตอนในการปฏิบัติงาน ห้า ปรับปรุงภารกิจส่วนราชการ หก อำนวยความสะดวกประชาชน แล้วก็ เจ็ด นะครับ ประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับ เป้าหมายทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลในหมวด สอง ถึงหมวด แปด นะครับ คราวนี้เรามาดูหมวดที่สองนะครับ การบริหารราชการเนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชน การบริหารเพื่อให้เกิดความผาสุก สงบปลอดภัย ให้ประโยชน์สูงสุดของประเทศ มีประชาชนนะครับเป็นศูนย์กลาง มีแนวทางในการบริหารดังนี้นะครับ หนึ่ง ภารกิจสอดคล้องกับนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ สอง ซื่อสัตย์สุจริต ตรวจสอบได้ สาม วิเคราะห์ผลดีผลเสีย ครบถ้วนทุกด้าน สี่ รับฟังความคิดเห็นและความพึงพอใจ และ ห้า นะครับ ดำเนินการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคโดยเร็วนะครับ ต่อมานะครับ หมวด สาม การบริหารราชการเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐนะครับ โดยทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการจัดทำแผนปฏิบัติราชการนะครับ ก็จะจัดทำเป็นแผนปฏิบัติราชการเนี่ยในฉบับใหม่นะครับ จะเป็น ห้า ปี แล้วก็ต้องมีการบูรณาการนะครับ ซึ่งการบูรณาการนั้นอย่างภารกิจของหน่วยงาน A นะครับ กับภารกิจของหน่วยงาน B เนี่ยที่มีความใกล้เคียงกัน จะต้องบูรณาการกันเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติให้เกิดผลสัมฤทธิ์นะครับ แล้วก็ในการจัดทำคำรับรองในการปฏิบัติราชการนะครับ เพื่อให้บรรลุผลต้องกำหนดมาตรการให้มีการจัดทำคำรับรองในการปฏิบัติราชการที่เรียกว่า Performance Agreement นะครับ หรือว่า พี เอ แล้วก็กพลนะครับ จะเสนอคณะรัฐมนตรีนะฮะ โดยการเสนอนั้นจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรและอื่นๆนะครับ ในการจัดทำแผนนะครับจะต้องสอดคล้องกับ หนึ่ง แผนปฏิรูปประเทศ สอง แผนแม่บท สาม ยุทธศาสตร์ชาติ สี่ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ห้า นโยบายของคณะรัฐมนตรี และก็ หก ในแผนอื่นๆนะครับผู้จัดทำแผนนะครับก็คือสำนักงบประมาณกับกพรนะครับ ในหมวดที่สี่นะฮะการบริหารราชการอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานของส่วนราชการให้ปฏิบัติดังนี้อันดับแรกคือความโปร่งใสประชาชนจะต้องทราบร่วมด้วยในเรื่องของเป้าหมายระยะเวลาแผนและก็งบประมาณนะครับความคุ้มค่าจะต้องมีการจัดทำบัญชีต้นทุนรายจ่ายคำนวณรายจ่ายตามระยะเวลาที่กรมบัญชีกลางกำหนดนะครับแล้วก็รายงานให้กับสำนักงบประมาณกับกพรทราบนะครับสำหรับผู้ที่ประเมินความคุ้มค่านะครับก็คือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกับสำนักงบประมาณนะครับเป็นผู้ประเมินความคุ้มค่าส่วนความชัดเจนนะครับส่วนราชการจะมีอำนาจในการอนุญาตอนุมัติหรือให้ความเห็นชอบในการปฏิบัติภารกิจส่วนราชการอื่นจะต้องแจ้งผลการพิจารณาราชการเนี่ยภายในสิบห้าวันถ้าเกินสิบห้าวันเนี่ยในส่วนราชการให้อำนาจในการอนุญาตอนุมัติเห็นชอบประกาศนะครับ หมวดห้านะครับลดขั้นตอนในการปฏิบัติงานนะครับลดไปเพื่ออะไรคำตอบก็คือลดเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับหนึ่งก็คือการกระจายอำนาจการตัดสินใจในการบริการประชาชนประสานงานส่วนราชการนะครับปัจจุบันนี้มีการจัดตั้งแพลตฟอร์ม Digital Center ของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลซึ่งเป็นองค์การมหาชนนะครับสองการจัดตั้งศูนย์บริการร่วมหรือว่า One Stop Service นะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอเป็นคนจัดตั้งศูนย์บริการร่วมนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ติดต่อสอบถามอนุญาตอนุมัติใดๆติดต่อเจ้าหน้าที่ณศูนย์บริการร่วมเพียงแห่งเดียวนะครับ หมวดหกครับการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการหนึ่งคือการทบทวนภารกิจกรณีส่วนราชการที่จะมีการยุบเลิกโอนหรือว่ารวมห้ามตั้งส่วนราชการที่มีความคล้ายคลึงกันอีกเว้นแต่ว่าเพื่อการรักษาความมั่นคงของประเทศหรือรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนซึ่งตรงนี้กปรจะต้องให้ความเห็นชอบนะครับสอง การทบทวนกฎหมายระเบียบข้อบังคับนะครับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก็จะเสนอแนะส่วนราชการในการแก้ไขปรับปรุงยกเลิกซึ่งตรงนี้เป็นกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับที่ไม่สอดคล้องกับภาวะการในปัจจุบันนะครับสามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงยกเลิกได้นะครับ หมวดเจ็ดนะครับการอำนวยความสะดวกและการตอบสนองความต้องการของประชาชนนะครับหนึ่ง กำหนดระยะเวลาในการปฏิบัติงานก็คือกำหนดให้แล้วเสร็จของงานเนี่ยและประชาชนเนี่ยต้องทราบร่วมด้วยหากประชาชนหรือส่วนราชการสอบถามจะต้องแจ้งภายในสิบห้าวันนะครับสอง จัดระบบสารสนเทศอันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับสาม รับฟังข้อร้องเรียนหากเกิดการเข้าใจผิดต้องชี้แจงภายในสิบห้าวันนะครับสี่ การเปิดเผยข้อมูลจะต้องเปิดเผยให้ประชาชนเนี่ยรับรู้ร่วมด้วยเว้นแต่ว่า ในการเปิดเผยเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ เศรษฐกิจและความสงบสุขอันนี้ไม่ได้นะครับ และหมวดสุดท้ายนะครับ หมวดที่แปด การประเมินผลการปฏิบัติราชการนะครับ โดยประเมินเนี่ยจะประเมินแบบผู้ประเมินอิสระกับผู้บังคับบัญชาประเมินนะครับ ถ้าเป็นผู้ประเมินอิสระก็จะมีในเรื่องของคุณภาพของผู้ให้บริการประชาชน อาจจะเป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ส่วนสองนะครับ ผู้บังคับบัญชาประเมิน การประเมินก็จะเป็นการประเมินในทางลับเพื่อประโยชน์และความสามัคคีของข้าราชการด้วยกันนะครับ ส่วนราชการใดนะครับที่บริการมีคุณภาพตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ กพรนะครับก็จะเสนอคณะรัฐมนตรีนะฮะเพื่อจัดสรรเงินพิเศษจากงบประมาณเหลือจ่าย เพื่อบำเหน็จความชอบเป็นรางวัล โดยส่วนราชการต้องคำนึงถึงคุณภาพและปริมาณงานนะครับ นี่คือสรุปพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ และพบกันใหม่นะครับในวิดีโอข้อมูลดีๆกับผอ.หนุ่มครับ ขอบคุณครับ